ยกที่3ครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10รอบน็อกเอาท์ฝ่ายแดงพยัคฆ์อุดรออุดอุดรฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองมาดูเกมตอนนี้ครับยกที่3จริงๆเรทก่อนหน้าเอาชาญยุทธต่อ19นะครับราคายก2ก็ยังอยู่น้ำเงินประมาณ 3-2นะราคาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับตอนนี้ยกที่3ราคาพลิกมาแล้วครับมาอยู่ที่แดงต่อ 3-2ครับไอแดง 3-2 มาครับน้ำเงินถอยตั้งรับดักสัตว์แข้งซ้ายแดงเดินเข้าหามีต่อยหมัดเบีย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 ดทีมงานบอกโต้ไปโต้ไปนะครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับบอลวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับถ้าใครรักมวยชอบมวยเราคือเพื่อนกันฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปครับนี่คืออีกหนึ่งบทบาทครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยที่หลายๆท่านต้องบอกว่ารอติดตามติดตาดูกันอยู่เสมอครับก็มีช่อง7ช่อง3นี่แหละนะครับเอาละใส่กันยับครับ ตอนนี้เป็นยกที่3นะครับเพื่อนๆครับราคาเสมอเงินครับเสมอเงินครับ เสมอเงินครับ มาครับเบียดบูสู้ตีครับทั้งคู่ครับไม่ได้หนีไปไหนครับ อย่างที่บอกไว้นะครับฝ่ายแดงครับพยัคฆ์อุดรอาวุธอุดรครับฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองพยัคฆ์อุดรเนี่ยไฟล่าสุดเขาแพ้คะแนนซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ลพบุรีครับส่วนเจ้าชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองชนะคะแนนเพชรลำพูนหมวดดับลำปางที่กองทัพอากาศครับ มาแล้วครับเลทก็ต้องบอกว่าตามที่บอกกันเลยครับยกที่3ตอนนี้ครับน้ำเงินต่อ 2-1 ครับน้ำเงินต่อ 2-1 ครับ การยกน้ำเงินต่อ 2-1 ครับ ตี เอาครับพยายามเบียดพยายามตีครับไปเรื่อยครับทีมงานน้ำเงินนี่คือมีน่าจะเป็นทีมงานทีเด็ด99นะ ใช่ไหมน่าจะใช่ครับผมเห็น น่าจะเป็นทีมมนใต้ครับอยู่ฝั่งมุมน้ำเงินครับ โอ้ย เตะซ้ายไปเตะซ้ายไปเตะซ้ายไปครับแดงก็พยายามยกบังเอาไว้ได้ครับ นี่ครับ เป็นเกมแบบเบียดเบียดครับสู้กันไปเรื่อยครับหักกันใส่กันทุกลูกครับไอ้แดงล้มลงไป อ๋อตัวเล็กตัวเล็กเชียร์ดูได้ใจเลย นะครับ ถีบไป ต่อยหมัดขวามาฝ่ายแดงน้ำเงินเตะซ้ายถี ตี โอ้โหเอากันใหญ่เลยครับใส่กันสนุกเลยครับแบบนี้ครับ เป็นมวยฝีมือนะครับฝ่ายน้ำเงินครับแต่ดูขยันเหลือเกินครับยกนี้ครับตีซ้าย ตีขวาโอ้โหแล้วมวยเข่าจะทำยังไงล่ะที่นี่มาชิงขยันซะแล้ว มาชิงบทของมวยเข่าซะแล้วมาเล่นขยันกว่าเขาได้ยังไงเนี่ย เตะซ้ายครับเบียดเข้ามาครับ โอ้โหแดงตีขยมขยมตีซ้ายครับ แดงก็เสียบคืนบ้างเบียดไปตีซ้าย ตีขวาเอาเลยครับโอ้โหปลายยกที่3ครับ จานพันต่อน้ำเงินนะครับจานพันต่อน้ำเงินกลับนะจานพันต่อน้ำเงินกลับนะ ราคาน้ำเงินต่อ 2-1 ครับเพื่อนๆครับยกที่4ครับ เบียดมาตีตีตีโอ้โหกรรมการกดแยกครับ ตามดูกันต่อตามดูกันอีกครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ยกที่4แล้วราคาน้ำเงิน 5-1 และน้ำเงิน 5-1 แล้ว ก็อย่างที่บอกนะนี่ก็ตีขวาไปครับ แดงเบียดเขย่าพยายามหาจังหวะตีครับแต่น้ำเงินนี่พยายามขึ้นก่อนตลอดครับ มีเข่าขึ้นมาก่อนเสมอเลยครับ ไม่ได้ถอยครับนี่ครับเดินใส่ครับ ใครบอกว่าเป็นต่อแล้วต้องถอยไม่ใช่ครับเอาแดงก็เดินมา ถือว่ายืนบวกยืนสู้กันโอ้โหต่อยหมัดหน้าหงายไปเบียดมาจังหวะนี้แดงเด้งตีเก็บอาการเก็บอาวุธเก็บอาวุธอย่าเพิ่งให้การได้ออกครับเอ้ยกรรมการกดแยกครับ ทีมงานสั่งเดินครับ พี่อู๊ดนะฮะพี่อู๊ดอุดรนะโอ้ยบิดบิดบิด แล้วก็ล้มทับกันไปครับแดงอยู่ด้านล่าง ราคาแพงนะครับตอนนี้ราคาแพงนะครับน้ำเงิน11ครับน้ำเงิน11ครับ แดงดูตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋ยังไงไม่รู้เอ้า ลื่นครับเอ้ากรรมการนับ โอ้ยเจ็บเหรอเจ็บอะไรเจ็บขาเจ็บขา เจ็บขาครับ ก็ขออภัยเมื่อเลยผมดูไม่ทันนะครับทีมงานน้ำเงินสั่งเอาเลยเอาเลย ถีบปากแล้วก็ล้มลงไปเจ็บขาเพื่อนๆโอ้ย เรียบร้อยครับ จบเกมครับ ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองชนะน็อกยก4พยัคฆ์อุดรออูดอุดรครับเพื่อนๆครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ เอาไว้มาดูมวยกันครับเพื่อนๆครับอยากจะรับฟังข่าวมวยอยากจะดูข่าวมวยครับกดติดตามกันเข้ามาครับถือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการมวยเจอกันคลิปต่อไปครับ